นี่จ้ะ
นั่นน่ะทำไมงั้นมันไม่เสียเลยสักใบเดียว
ตอนซื้อมาสามสามต้นพันนะเนี่ย ซื้อมาจิ้งลิงเท่านี้ ไปซื้อมาจากตลาดอ่างทองยายๆเลี้ยงมาประมาณปีมีสามหน่อแล้วนะหน่อเล็กสามหน่อนะ
ปุ๋ยไม่เคยใส่บอกเขาด้วยปุ๋ยไม่เคย
ปุ๋ยไม่เคยใส่
เนี่ย
สวยจริงอะแต่ใบมันขาดหน่อยนะเพราะว่าแม่แกไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไงบุ้งมันกิน
ไอ้นั่น บุ้งบุ้งบุ้งมันกิน ไม่รู้ว่าบุ้งมันกัดอะไรไว้นะ
แต่ดูสีนะโหดจริงนะ ใครว่าซื้อไม้แล้วขาดทุนไม้ราคาลงแล้วจะขาดทุนอู้ฟังเสียงยายลำไยพูด
โอ้ ไม่ไปสนใจ
ไม่สนใจ
ความสุขความสุข
อันนี้ไอ้ชวนชม ออกอันนี้ม่วงม่วงทับทิมจำได้เลยจำชื่อได้ต้นนี้สวยม่วงทับทิม ยายลำไยบอกว่า ใครว่าไม้ถูกไม้ถูกกูก็ปลูกเยอะเพราะว่าหน่อมันออกตลอดแกขายได้ตลอดนะ เนี่ยแกขายได้ตลอดทั้งปีนะมีร้านกาแฟรถกาแฟมาซื้อตลอดอะร้านที่ขายกาแฟ
ตอนนี้ไปอยู่มหาสารคาม
มีมีร้านกาแฟจากมหาสารคามก็มารับของแกไปนะ
บอกด้วยไอ้อินโดแดงมีขายนะ
กล้วยอินโดแดงลายสวยมากเลยนะดูนะ ใครสนใจก็เข้ามาได้นะเนี่ย บ้านยายลำไยแม่ยายพินเองนะปลูกลงกับดินสวยงามมากนะกล้วยอินโดบอกเลยว่าสวยจริงจ้ะ ดูลายเนี่ยพ่อบอกว่าตอนที่ว่ามันสียังไม่เข้มๆอย่างเงี้ยเอาไปตากแดดยิ่งแดดยิ่งเข้มนะ ลายเขียวใหญ่ๆอ่ะ
เนี่ยแล้วดูดูดูเขาปลูกกันใหม่เป็นแถวเนี่ย
ไหน
ที่ปลูกไงในกระถางเป็นแถวนะ
ไอ้นี่ก็มีนะตานีด่างแต่ยังไม่ให้หน่อ ตานีด่างให้หน่อไหม
ขายให้ไอ้นั่นไปหน่อย
ขายเนี่ยไม่หน่อห้าสิบบาท
ตานีด่างก็มีนะแต่ไอ้เนี่ยไม่ไม่ไม่นั่นไม่ไม่ยังไม่มีหน่อ กระดาษด่างอะร้านกาแฟที่ใครทำร้านกาแฟอยากได้กระดาษด่างใหญ่ๆอะไม้ใหญ่ๆอะทักมาได้เลยนะ
ไปชี้เอาได้เลย
ชี้ได้เลยเดี๋ยวพ่อขุดให้ อ้อยเพียบเลย ดินที่ปลูกก็คือดินธรรมดานี่แหละแล้วพ่อก็ขุดหลุมขุดดินธรรมดาแล้วก็ต้นกล้วยต้นอ้อยอะไรแกก็เอารองก้นหลุมไงดูกล้วยตานีด่างอะใหญ่มากเลย เมื่อก่อนหน่อละเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นเนาะ โอ้ยพ่อมันก็ออกหน่อนะพ่อ
มีหน่อยอ่ะ
มีหน่อ หน่อข้างมีแล้วเนี่ย แล้วไก่กล้วยตานี กล้วยตานีมีหวีดีอะไรกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเอ้ยไม่ใช่หน่อกระชาย หาว่าหน่อกล้วย อ้อยเยอะเลยเวลาต้มต้มเค็มปลาต้องมาเอา พ่อแกก็ใช้ดินธรรมดาแล้วแกขี้ควายใส่รองก้นหลุมไง อยู่บ้านพ่อน่าอยู่มากเลย บรรยากาศ กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวมีหวีเดียวห้อยหวีไปห้อยหวีมา กระดาษด่างเหลืองๆอ่ะสวยๆอะลายสวยๆอ่ะ
ได้ต้นไหนไปสิต้นไหนสวย
ฮะเนี่ย ใครอยากได้มาเลยนะมาขุดเลยพ่อแกขายไม่แพงนะ บรรยากาศดีมากเลย ไม่อยากบอกว่าวันนี้เอาองุ่นมาให้พ่อแล้วเอาอะไรกลับไปมั่งอะ
เดี๋ยวแดงปลูกอะไรกัน
อินโดแดงทั้งนั้นเลยตอนตอนเล็กๆอะที่ว่ามันยังไม่โดนแดดเต็มที่พ่อก็บอกว่ามันจะสีซีดๆอย่างนี้นะ เนี่ยสีซีดๆก่อนแต่ถ้าไหนโดนแดดแล้วมันก็จะงาม
ปลูกกันเป็นแถวหมดเนี่ยนี่เริ่มสวยแล้วนะ
นั่นแหละพอโดนแดดนานๆแล้วสีมันจะโอ้โหนะ ลายมันจะมาทีหลัง
เนี่ยถ่ายดูที่ต้นละต้น
สวยจังเลยใครสนใจก็ทักมานะกระดาษกอใหญ่ๆอย่างเงี้ย
นี่กระดาษด่างเนี่ย
กระดาษด่างอะยกเป็นกอกอได้เลยนะเง่าใหญ่ๆกอใหญ่ๆมีไข่ติดไปด้วยนะมากันได้เลยนะ ร้านอาหารร้านกาแฟแตกได้ต้นใหญ่ๆไซส์จัมโบ้มากันได้เลย เบอร์โทรก็เบอร์ยายพินก็ได้เดี๋ยวยายพินพามาจ๋า
กูเขาก็ปลูกหน้าร้านสวยน่ะ
สวย
สวย
ดูโชคเก้าชั้นนะตอนอยู่กับยายพินได้มาสีโอ้โหอย่างซีดเลยพอมาอยู่กับยายลำไยเนี่ย สีสวยมากเลยนะ
แล้วแล้วมันแล้วอะไรคืออย่างนั้นล่ะไม่สวย
สีเขียวไม่มีเลย
เออ
แต่ต้นนี้มันล่มไปตอนแรกสีสวยแล้วมันไอ้นี่หมดเลยนะเนี่ยขอบใบหยักด้วย
หนูต้องเอาออกมาเนาะ
เตาออกแจ้งใหญ่มากเลย
เออ
ตอนแรกสีมันสวยแล้วนะยายลำไยเอาไปไว้ในร่มถ้าสีซีดหมดเลย ชอบใจแต่เนี่ย ใครสนใจมาเลยมาขุดเลยชี้เอาเลยอยากได้ต้นไหนสวยๆราคาไม่แรง
อยากได้ดินก็เอาไป
เออ
มีดินไว้ให้
ดินไม่ให้
ดินไม่ให้
ดินไม่ให้เลย
หายงูไม่รู้จะ กี่ตังค์
เนี่ย
ที่อะไรเนี่ย
ไหนอันนี้ช้างช้างขาวช้างเหลืองกระดาษมีหมดจ้ะ ไอเนี่ยยิ่งไอไอไอโหยต้นนี้เอาไปไว้ในร่มเป็นอะไรไปเลยสี อ๋อเหลืองฮะ
เช้าโดนแดด
นั่นแหละ
ยาวลา
อย่าขุนลาใหญ่จริง
เนี่ยต้นเล็กแก
จ้ะ ร้อยใหญ่อีกหน่อยหนึ่ง
เอาไว้ต้มได้แดดได้นะ
จ้ะ
เดินเช้าต้องออกแดด
เนี่ยกระดาษด่างไซส์เนี้ยใหญ่ๆนะใครสนใจทักใครเขาเอาริบบิ้นมาให้แม่
ก็เนี่ยที่ไปไปสมัยแล้วกูขอมันสองชิ้น
อ๋อ
มันขนให้ไปยกกระป๋องให้มาเลย
ลำไอ้ไอ้นี่โอ้โห ริบบิ้นชาลีไอ้ดูไอ้นี่ยายลำไยขาเอามาตอนเอามากอน้อยเดียว ขาด่าง <laughs> ล้นเข่งเลยลงดินได้เลยแม่ ขาลงดินได้เล็มเยอะจังเลย
เออเออ
ด่างขาวถ้าด่างเหลืองมันจะสวยกว่าแล้วโตช้า ไปกลับบ้านดีกว่าวันนี้ ได้ต้มจืดกับหน่อไม้ต้มใบยาลำไยไปเดี๋ยวจะไปทำไอ้นี่กินตำปูกิน
เออตามปูน่ะปูอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องอย่างไข่กินให้เป็นอะไร
มีปูตัวเดียว มะ มะขามอ่อนหายากจัง
ไอ้ต้นมันไม่มีเหรอ
ไม่มีขวัก
อ่ะที่ว่าเห็นมีว่ะ
ฝักแก่ค้างปีฝักใหม่ไม่มีติด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหลังคอยไข่ ไหนไปเอามันแกะโอ้โห ทุกวันเลย
มะขามอ่อนหายากตอนเนี้ยดูนะ ลายโหดจริงไหมใครอยากได้นะทักมาเลยนะเนี่ย เนี่ยดูเนี่ยดูสีเนี่ย
เลี้ยงน้องเขาได้นะ
เห็นไหมเนี่ย หน่อขึ้นเต็มเลยนะใครสนใจอยากได้ทักมาเลยนะ
ไปดูหน่อยใหญ่ด้วยนี่น้องนั่นกระดาษด่างอยู่นั่นสูงท่วมหัวนั่นน่ะนั่นน่ะท่วมหัวนี่เข้าดอกเนี้ย
ไหน ข้างหน้า นี่กระท่วม
นี่เข้าดอกนี้นี่ ตัวใหญ่ยังนั่นน่ะสูงท่วมหัวน่ะ
โอ้โห
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ย เนี่ยกระดาษด่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหมีแต่จัมโบ้ทั้งนั้นเลย ใครอยากได้มาขุดเลยนะเนี่ยบิ๊กยักษ์บิ๊กไอ้ยักษ์โอ้โห อันนี้ใหญ่เท่าคนเลย ไอ้ยักษ์เลยเนี้ย
อ้อยเอ้ยมีทั้งนั้น
โอ้โห ถ้าใครอยากได้ไอ้ยักษ์ใหญ่ๆไปประดับบารมีนะ มาได้เลยนี่โอ้โหยักษ์จริงในต้นนี้ ด่านจากก้านเลยมันด่างจัดเลย
เนี่ยนี่ก็สวยนี่ก็สวยจังเนี่ย เนี่ย สวยทั้งนั้นไอ้ชุดเนี่ยด่างทั้งนั้นสวยทั้งนั้น
ด่างทั้งนั้นเลยขนาดอยู่ในร่มยังด่างขนาดนี้เลย
สวยทั้งนั้นนี่ลงดินนะ
เนี่ย ดูกอหน่อเป็นสิบสามสิบซะมั้งน่ะ ถ้าใครสนใจจะมาเลยนะ มาขุดเลยจ้ะ เนี่ย โอ้โห เยอะมาก จากหน่อเดียวจากต้นเดียวปีที่แล้วได้ประมาณสองร้อยหน่ออ่ะ
อืม
ปีหนึ่งสองร้อยหน่อนะต้นเดียวอ่ะ
ที่แม่มันซื้อมาหมื่นห้า
หมื่นห้า โอ้โห
จะขายไม่รู้กี่หมื่นแล้ว
<laughs> ใครว่าขาดทุนราชาซื้อมาหมื่นห้าขายได้ไม่รู้จักกี่หมื่นละดูอะ
ถ้ายายไม่ซีเรียส
ท่านแหละ
อะไรไม่เกินนะ คนคนที่ร้าน สวยนะน่ะ
โอ้โหลาย
สวยนะน่ะลายสงลานน่ะ
เนี่ยไอ้ตัวแดงเนี่ยเดี๋ยวไปดูอะโตหน่อยจะสวยจังเลยเนี่ยที่แถวเนี่ย
ใช้ที่กว้างๆนะสำหรับ
คุณต้องมาทำเป็นแถวๆไว้ไง
เพื่อน เพื่อนเพื่อนยายพินที่ว่ามีพ่อแม่อยู่บ้านนอกอ่ะมีที่กว้างๆอ่ะลงทุนซื้อต้นละร้อยสองร้อยไปให้พ่อให้แม่ปลูกแกก็ขายได้ค่ากับข้าวนะแม่ขายได้ทุกครับไม่ใช่ทุกวันแต่ขายได้บ่อยอ่ะ ขายได้เรื่อยๆบางคนบอกโหเห็นเต็มบ้านถ้าไม่ขายเลยมันจะเต็มเยอะกันนี่นะแม่ขายตลอดแล้วยายพินก็แบ่งเอาไปช่วยแม่ขายด้วยนะ ไปกลับบ้านละ เพลินมาก บางคนอยากรู้ว่าใช้ดินอะไรไม่ได้มีอะไรเลยใบก้ามปูกาบมะพร้าวขี้ควาย ขี้ดินขี้ทรายต้นกล้วยต้นอ้อยใส่ลงไปเลย หมักไหมแกก็ไม่ได้หมักลัก